โอเคครับ วันนี้อยู่กันยามสายๆนะฮะ กับงานรีวิวก่อนติดตั้งครับ Isuzu D-Max เก่านะฮะ ปี 03 นะครับ ถึง 2011 นะครับ รูปแบบงานจะประมาณนี้ครับสำหรับแบรนด์พาร์ทฮะ ชุดนี้ 29,900 บาทฮะ ลูกค้าเพิ่มเติมมีจอนะครับ Android นะครับ ขนาด 10 นิ้วฮะ แรม 2 ROM 32 นะครับ ในระบบที่เราคุ้นเคยก็จะมีนะครับสำหรับแบรนด์พาร์ทชุดนี้ในชุดเครื่องเสียง 21,900 มีแผงประตู 6644 นะฮะ แผงหลัง 6644ฮะเลือกหุ้มหนังเป็นสีแดงตัดด้วยดำครับ เลือกใช้ไฟไอบูในวงลำโพงทั้งหมดเลยนะครับ Power Amp 2 ตัวฮะ ตัวแรก VR Pro 419 ฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังและแผงประตูหน้าทั้งเซ็ตนะครับ สำรองไฟด้วยคาปา KX 1 ล้านไมโครฮะ ตัวนี้ครับ 1,000 วัตต์นะครับ 810 ขับ 10 นิ้ว 156 ครับ คงปั๊มไว้คู่นะฮะ งานสวยตู้เปลี่ยนสีได้ครับสำหรับคันนี้เราให้พิเศษกันไปเลยนะฮะ คันนี้ฮะลูกค้าขอมาเราจัดให้ครับ เน้นงานสวยเสียงดีนะฮะ ใช้งานได้จริงนั่งสบายฮะสำหรับตู้แบรนด์พาร์ทนะครับ มองมุมไหนก็สวยงามครับ วันนี้มีคิวติดตั้ง 2 คันนะครับ ลูกค้าเข้าประจำการแล้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ Isuzu D-Max ครับ ประจำการพร้อมจะทำการรื้อนะฮะ เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะครับ ก็รีวิวก่อนติดตั้งลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันหลังติดตั้งแล้วนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ ชุดนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ